มาแล้วจ้าสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ของธนาคารธกสนะครับ ต้องเป็นเกษตรกรหรือว่าลูกจ้างเกษตรกรนะครับ สามารถยื่นกู้ได้ 10,000 บาทนะครับ คุณสมบัติอ่านตามนี้เลยฮะอาจจะตัวเล็กไปหน่อยนะครับ คนกู้ต้อง 20 ปีขึ้นไปนะครับ กู้ได้ 10,000 บาท ดอกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.35% ต่อเดือนนะครับ ปลอดต้นปลอดดอก 6 เดือนด้วยกันนะครับ ระยะเวลาของสัญญาคือ 3 ปีครับ คุณสมบัติที่สำคัญก็คือว่าต้องไม่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถเข้าไป ลงทะเบียนได้นะครับ ผ่านทาง Line Official BAAC Family นะครับ ขึ้นอยู่ที่ด้านบนแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยพอคุณสมัครเข้าไปเสร็จปั๊บทางสาขาในจังหวัดของคุณจะติดต่อไปนะครับ เพื่อมาทำสัญญาครับ ลืมไปนะครับ ระยะเวลาสิ้นสุดสัญญา หรือว่าระยะเวลาในการขอกู้เนี่ยวงเงิน 10,000 บาทอยู่ที่ 31 ธันวาคม ปี 64 นี้
แหมถ้ามีคนกางร่มให้ยิ่งดีอะ
ยังไม่แห้งเลย มังกรดี